ทีนี้มาดูนักกีฬาแบดมินตันเยาวชนของไทยกันบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้ไปแข่งขันในศึกเอเชียนยูธเกมและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ คว้ามา 3 เหรียญรางวัลตอนนี้เดินทางกลับมาถึงไทยแล้วค่ะ ทัพนักแบดมินตันเยาวชนไทยชุดเอเชียนยูธเกมนะคะ ก็กลับมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ หลังจากทำผลงานนะคะ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงินและ 1 เหรียญทองแดง การเดินทางกลับมาถึงไทยในครั้งนี้นะคะ มีนายยุทธยาอาจีนหีดค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากีฬาเป็นเลิศการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.และพลอากาศเอกถาวร สิริสัมพันธ์ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยร่วมให้การต้อนรับ แล้วก็แสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกคนค่ะ โดยผลงาน 3 เหรียญรางวัลของทัพนักกีฬาแบดมินตันเยาวชนของไทยนะคะ ประกอบไปด้วย 1 เหรียญทองจากประเภทหญิงเดี่ยว โดยหนูแหวน อัญพัฒน์พิชิตปรีชาศักดิ์ค่ะ เหรียญเงินจากประเภทหญิงเดี่ยวเช่นเดียวกันนะคะ โดยรวงข้าวยาดาวีมินเกตเกลี้ยง และ 1 เหรียญทองแดงค่ะ จากประเภทคู่ผสม การจับคู่กันของลูคัส เอกรัตน์เวลเลอร์นะคะ กับณดา ชัญพัฒน์ชาติวีระชัยศรีค่ะ
ก็ต้องบอกว่ารายการนี้นะครับทัพนักกีฬาเยาวชนไทยไม่เพียงแค่ชนิดของแบดมินตันอย่างเดียวนะในหลาย
ค่ะ
ๆ ชนิดกีฬาเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับก็สรุปรวมแล้วเนี่ยในเอเชียนยูธเกมครับทัพนักกีฬาเยาวชนไทยทำมาได้ 15 เหรียญทอง 15 เหรียญเงิน และก็ 18 เหรียญทองแดง จบอันดับที่ 5 ของตารางเหรียญนะครับ
ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะคะ และนักกีฬาเหล่านี้นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นความหวังของทีมชาติไทยในอนาคตนะคะ ที่จะก้าวขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ค่ะ
ครับผมก็รอให้กำลังใจเชียร์กันต่อไปนะครับ เพราะจากที่ T Sport 7 ตัวจริงเรื่องกีฬาของเราทำการถ่ายทอดสดในการแข่งขันศึกเอเชียนยูธเกมครั้งนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีนักกีฬาเยาวชนไทยหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวนะครับที่โชว์ฟอร์มได้ดี แล้วก็จ่อที่จะเป็นสายเลือดใหม่ของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในแต่ละสมาคมกีฬาแล้ว
ถูกต้องค่ะ